สวัสดีครับนี่ นี้ก็ไม่มีอะไรตามเคยครับ อันนี้ผมจะมาสอนลบบัญชี Google นะครับ อ่ะเอาถ้าแบบเฮ้ยมันเยอะเกินไปอ่ะหนูไม่เอาอ่ะแม่เอาออกให้หนูหน่อยหนูเอาออกไม่เป็นน่ะ แล้วแล้วก็มีแอปแอปนี้ครับ Google บวกนะครับ อ่าพิมพ์ไป Google บวกใน Play Store นะครับโหลดมาเลย ก็ไปครับ อ่าครับแล้วก็ผมล็อกอินโอ้ยแม่เจ้านี่มันคือรูปอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับ อ่ะ กดที่ไปที่ Channel นะครับ เลือก ถ้าเข้ามาครั้งแรกมันจะให้เลือก Gmail นะครับ เลือก Gmail ที่คุณใช้ไว้นะครับ อ่า นี่คือ เซตผมนะครับ อ่า กดเข้าไปที่ตั้งค่าเลย ครับ ได้ไปล่ะ นี่ครับ อ่า แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างก็จะเป็นพวก Gmail อะไรแบบนี้ครับ อ่า เดวิด อะไรผมผมไม่เอาแล้วกดเข้าไปครับ กดปุ๊บ กดออกจากระบบครับ กดรอสักครู่ ปั๊บ กดออกนิดนึง อ่า เอา ครับ เห็นนะ มันก็จะหายไปแล้วครับ ก็คือลบไปแล้วนะครับ อ่า อันนี้คืออะไรครับ อ๋อ อันนี้คือฟุกของคนอื่นกันนะครับ เขาบอกให้มาแฮกปลั๊กอินที่เขาเฉยๆนะครับ เออ อ่า เมื่อกี้นะครับ อ่า ก็ถือเป็นการลบไปเลยนะครับ อ่า ลบเลยทีเดียว ลบเลย ลบเลย เกะกะ กดออกจากระบบ รอสักครู่ ปุ่มนี้ อ่า ก็วันนี้ครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดซับและกดไลค์และแชร์ และคอมเมนต์